ท่านพระนี้ได้ยินเสียงและสำเนียงผู้หญิง บาวิทวิ่งจากไกลน่าใจอาย เป็นพระตรีมีรักทุกอย่างไร พอกาบากายตาลาก็อาจารย์มันรอดรายเกินกันนาอาจารย์ยักษ์ มันโดนไรเกินกันนะอาจารย์ยักษ์ ท่านอาจารย์ก็ไปนั่งบัลลังก์ คือกาโกเรียมกับแม่งาน จึงงานบนพระกฎจิตได้พิจารณา ประดิษฐ์จะรองสวัสดิ์ด้วยอำนาจเวทมนต์หยุดไรโอ้ย ไร ช่วยกันแก่ล่วงไปหนังลังพบ ช่วยเว้ยช่วยช่วยขับเว้ยช่วยจ้า ช่วยกันเว้ยช่วยจ้าช่วยจ้าช่วยช่วยเว้ยช่วยช่วยโต ยักษ์เด่นยิกว่าเรามาแล้วดู เด่นช่วยที่ยักษ์ยิกว่าเรามาแล้วนี่ผมเห็นนี่แหละปากหาอย่างนี้ มึงเตะปากหานอย่างข้าตกเลวเลย ยักษ์มาแล้วแกล่วงยักษ์มาแล้ว แต่นู้เคยหนังอยู่บนลังมึง ไอ้ว่าว่า ไอ้ว่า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  ว่าก็โลกไอ้มาคือว่าเราไอ้ ร้อยแรงร้อยเบลอ ร้อยเบลอนี่อีเกลือ อยากอีเกลือครับ จอบไรเบลอเบลอ อัดโอ้ ไปหนังบาลัง ร้อยยิงพอได้ไงปลานี่ ถ้ากูเล่มันตุ๊ดมันเลย เออตรงไรเป็นตุ๊ดเป็นไร เออ ไรก้ามาไร มัน เราเล่ทีมซ้ำไกลๆบ่อยฮบจัง เฮ้ย หน้าเปื่อนบ่อยฮบ ไอ้ฮบน้อยไม่รู้ไอ้ฮบแต่ไอ้ติ้งปลามีนอนอยู่ ไอ้จริงมึงอ่ะจอกที่ตายวังนี้รับเกียรติมาแล้วไม่ยุ่งแล้วมึงก็ไม่ฮบมึง เออตายฮบไม่ยุ่งแล้วกูเอาเองดีว่ากันนั้น เออได้ ยังแม่เอ้ยแม่ ไหลร้อยยัง เออ ไม่จอบ ไม่จอบ โอ้มันจริง ตายไปเอ้ย เออเสี่ยว เสี่ยวว่าไง ผมมัน อย่างแม่มันตุ๊ดจริงเลย ยกขึ้นไปดิ แปลกแปลกปลานายโยกันพอนายโยน่ากลัว คนจะไม่คนก็จะเป็นตุ๊ดเป็นร้อยก็บัตรที่กันใจโอ้ไม่ใช่ เออคนนายโยว่าตุ๊ดจังบ้านจังเมือง จะไม่เป็นตุ๊ดจะไม่เป็นกระเทย เอาจะไม่ป้านนายโยกระเทยจังเพ่มึงด้วยเล่นในงาน ไอ้ลูกกูนั่งตุกโรง เป็นกระเทยจังเพ่ ว่างนี้เออ น่วยตัวนู้นจะเป่าปีนกับมันกันนั่น มือปีนั้น เอาเด้อตัวนั้นกับมันกันเลยอันกระเทยกันเลย กระเทยเลยเหล่าอันกระเทยควาย มึงได้ตัวเดียวนะ โอ้กระเทยหมาเอาเมืองลุงคนจะวันนี้บ่บ่เจ็บเป็นชุดเป็นกระเทยไปโยเดี๋ยวจิ้นไป จับได้ก็เจ้าวะเออจะไปโยจิ้นทำไมกระเทยกับไม่ป้าน มันจังไปมึงไปเล่นในงานว่าเดินก็เป็นพวง ไม่รู้แกนี้แต่เดี๋ยวตกกรรมกูจัดการเสีย ร้อยก็ว่าปลานี้ ตกกรรมกูจัดการเสีย จัดการหรือไม่รู้มึงไอ้บนไปหน่อยมาคุยเล่าวันนั้น แรงเลยเบื่อเบื่อดิไอ้เปรตมันไม่จอบไม่จอบไม่จอบ มองหน้าไม่ได้เหลวนะยัง ร้อยจริงกว่าป้าแล้วตัวก้าวปรีด มันเป็นโยปลาแปดกระเทยเป้ จะไม่ก่อนศาสนาก็ห้ามไม่วินัยสงฆ์ ก็จะบังเกิดบวชพวกกระเทยบวชไม่ได้ พวกตั้งกันเสื่อมบวชไม่ได้ ตาบอดพวกปีคนปีการนั้นก็เรียกว่าบวชไม่ได้พี่ แต่โยว่าพวกกระเทยปลากระเทยต่ำเต้าไม่ชอบชอบ นี่มาจากไหนไปไหนกันนี่ลูกเออ เดี๋ยวยักษ์มันไหลกันมา ก็คืออย่างนี้ดิฉันเองก็คือเป็นนางเจ้าประภาวดีโอ้แม่เอ้ยเป็นนางเจ้าประภาวดีเจริญพรเลย แล้วแกจะได้ยักษ์มันไหลมาก็คืออย่างนี้ผมฉันพร้อมด้วย ธิดาต้อยดาราเดินทางจากหน้าเมือง เดินทางออกจากเมืองไปในนครนั้นก็มีปัญหาคือนครได้บังเกิดรัฐประหารมันเกิดขึ้นเจ้าค่ะโอ้อาตมาทราบแล้วทราบแล้วทราบแล้วอย่างนั้น นะ
แต่ในที่ดาร้อยดาราล่ะ ก็ได้ความตกใจกลัวยักษ์วิ่งพลัดหลงกันที่กลางป่าแล้วเจ้าค่ะแม่เอ้ยชาพุทโธถ้าเป็นอย่างนี้ลูกผมฉันจะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้เจ้าค่ะ แม่เอ้ยแม่ไม่ต้องกลัวแล้ว คนดีก็ว่าเลยเจ้าต้องมีปลาคุ้มครองอยู่แล้วจะต้องปลอดภัย นะ ไม่ต้องกลัว เออไอ้โรคปั่นน้อยมึงรองจ้อยดาราเราเล่นปลัดกระดาษว่าเล่นกันแก่ตาย ไอ้จ้องเล่นไม่กล่าวกูเดียว ว่ามาป้าดึงเป็นปีก โดนคำก้อนว่ารังไข่ เอาโต๊กเลยคนแก่เลยไอ้เริ่มยัง มึงก็เดี๋ยวเด้เลยรังเป้กูกันเล่นเพื่อเอาชีวิตรอด เออท่านอาจารย์ท่านอาจารย์โว้ย ข้าขออนุญาตกลับมานั่งในสำนักท่านอาจารย์ด้วย เข้ามาไรล่ะ ท่านอาจารย์ค่ะอย่าปล่อยบันข้าป่าค่ะ ก็ดิฉันกลัวอย่าจะปล้ำแล้วเรา ไว้นั่นแหละ เออฉันอยากจะปล่อยมาแล้วจะแกล่วง ฟันปลื้มปลื้มกับปลิวปีกตั้งเอาไปแล้วเว้ยอยากจะปล่อยมาแล้วเว้ย ถ้ามาดีก็ไม่ได้มาร้ายหน่อยเลย ถ้ามาดีถ้าไม่ได้มาร้ายปล่อยข้าพเจ้าเนี่ย ทุกคนที่ไม่ต้องกลัวตอนนี้อยากนั้นเข้ามาไม่ได้แล้ว คือไม่ถึงว่าอยากตอนนี้มันการทุกข์สะกดจิตนะเข้ามาไม่ได้แล้วกันเฮ้ย แล้วไต่หอมดีเด้อว่าไอ้บ้านหลวงนี่ แบบไม่เข้าเว้ย นั่งเดียวเว้ย ไอ้แก้วจะแบบแต่งไม่เข้าเลยมึงเลยคลิปกูหึม เราอย่างมึงคิดมึงจำกับเล็กเรียนเลยอย่างเงี้ย ว่าดนจังหูนะ เห็นว่าก็มาตั้งไว้แล้วดนจังโอ้ ไม่ใจดนเดินหน้าเตะปลาก็โยนรังปลานะ หน้าเตะบับปจิตก็เตะบับปจิตอย่าบารุ่งกับคารวัต ไอ้แกมึงลงไปในห้างสิ ไปในลาดที่ไปลาดมึงเจอโคมมาทางนู้น จะน้ำแทงคออยากนี้กว่าเป้าเลือดพัดกับนอกตัวกันระเบิด ตนเลยเอ็ดปกติอ๋อไม่ใจดอนหนังใจเจ้ยแต่ปลากันนี่ แม่เอ้ยแม่ไปล้างกี้จากก้อนแต่ไหนกี้ตั้งตัวอยู่นี่ นี่ตำไตหลองแต่เด็กตั้งลังนี่กี้ตั้งเป้ นี่บัดวัวนี่จ้ากี้เป้ล่ะนี่ โอ้ยจะเป็นกี้จริงกันเลยเออไปล้างกันไป ตน ไอ้ล้างกี้แล้วจงล้างแล้ว ล้างเรือได้จ้ากี้แต่ตั้งลังมันเป้ น้ำไม่พอกันไว้นั่นแหละเทศบาลน้ำมันจำเลยกันเลย ไว้อะไร ต่อเจ้าได้โดกระกรามก่อยต่อเอง ลาว ไอ้ปลาเกกี้ต่อ เออท่านอาจารย์ข้ามาดีนะไม่ได้มาร้ายเออตั้งมาดีได้นะข้ามานั้นในตำหนักไม่มีปัญหาข้ามาเลย เออครับนมัสการท่านอาจารย์แม่เอ้ยเจริญพรนะ ตานนี่ข้าเองก็คือพระเจ้าชมยักษ์พิรุณจักรเดินทางมาจากนครอาณาจักรคีรีรายโน่นโอ้แม่เอ้ยเจริญพรตันมาห้ามาปิด เหตุจะไหนที่หลายพวกมนุษย์ ก็คืออย่างนี้ท่านอาจารย์เออ ข้าเองก็ไม่ได้มาไล่มนุษย์นะแต่มนุษย์ไม่ยอมฟังไม่ยอมฟังเหตุผลข้าตะโกนเรียกว่าฟังก่อนฟังก่อนข้ามาดีไม่ได้มาร้าย แต่พวกมนุษย์ไม่ยอมฟังเลยท่านอาจารย์เอาแต่วิ่งกันลูกเดียว ลูกเดียวเบลอมึง มากูป้าตั้งร่องโหลกันเลยแหลนมา
เพื่อจ่องได้ได้ว่าโดนกำตัวกว่ากวาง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 
โอ้แสดงว่ามาดีแต่ทำให้มนุษย์ตกใจเออถูกต้องท่านอาจารย์ คือสาเหตุการที่ข้ามาในครั้งนี้ข้าเดินทางพร้อมในลูกคือวิดุลละมุก สาเหตุการมาคือเมียข้ามักไอ้มีมีท้องสามปีไม่คลอดแล้วก็อยากจะทานเนื้อสัตว์ฆ่าไม่ตาย โอ้เมียตันตองตั้งสามปีไม่ยอมเกิดถูกต้อง อ่ะ ตองเพื่อตั้งสามปี เออใช่ บ้าก็ตองมั่งสามปี อันเบื่อเบื่อเบื่อแม่เราเราคนพอกันแต่งงานเสร็จมาแต่งงานได้จ้องเดือนจ้าเบื่อแกเกิดกูป่ะเออแล้วก็ตองเพื่อตั้งสามปีอ่ะ
อันนั้นแม่มึงตรงมากับคนอื่นก่อนเลยจึงแต่งงานกับผมได้จ้องเดือนก็เกิดมึงมาเลย เออจะเรียกว่าตองมากับคนอื่น
โอ้นามัน นั่นเน่เว้ย
อืม
แต่พอไอ้ยากลัวลูกไอ้ร่มจอนลูกไอ้ร่มจอน
กุ้มย่อย
โอ้เรื่องมันเป็นพันนั้นเออใช่แล้วท่านอาจารย์ แสดงว่าเมียของท่านมากี่มิงมีทองสามปีแล้วไม่โกรธแค่เลยอยากท่านแต่ท่านก็ไม่ตาย นะ เออใช่แล้วก็ท่านโอกาสที่ไปเจอท่านอาจารย์กันเลยอยากจะถามท่านอาจารย์ว่าสัตว์ข้าไม่ตายพอมีมั้งไหม อ๋อ แสดงว่าในละแวกนี้มีลูกอ๋อมี แสดงว่าความปรารถนาเมียก็เป็นความจริงแล้วมั้ง เฮ้ย ใคร ใครตะวันกูอ่ะใคร ใครตะวันกู มาแล้วก็
อย่าหยอกขึ้นมาดิ
โอ้ไอ้ตัวนั้นเชื่อไงอ่ะ หืมเชื่อไอ้ตัวใช่ไหมกับผม
จะไม่ตาลบไปแล้ว
หลานบ้า โอ้เดี๋ยวต้องบังซูมได้ เออแสดงว่าละแวกนี้มีหรือท่านอาจารย์มีลูก นะแต่ไม่ใช่เป็นสัตว์เดรัจฉานดังที่ท่านเข้าใจนะ จริงๆแล้วสัตว์เทวะข้าไม่ตายก็ไม่ถึงว่า เป็นสัจจังเวมตาวาจาความจริงก็เป็นจริงไม่ตายนะเป็นพุทธพจน์บทรอดองค์พระมหาสัมพุทธเจ้า สัจจะก็คือความจริงเพราะความจริงมันเป็นจริงที่ไม่ตายหรอก อ๋อแต่ข้าเองไม่เคยรู้ฟังไม่เคยรู้มาก่อนนะบ่อยากโบรจากวันเลย อ่าไม่นี่ มันรำคาญกันเหรอก็บอกแรงบ่อยากกัน แต่นี่คุยตามมึงมาไรนี่ มึงอีหมาแบบไอ้หมาแตงหรือหมายักษ์ทำในโรนี่ รำคาญกับแต่มือตายห้อง มึงมาไรไม่มาแตงหรือหมายักษ์ทำในโรนี่ ทำไม ต้องอย่าปรำกัน มามากูก็ไม่ยอมแต่แกมึงก็โรอยู่คนถ้าทำเต้าเรื่องเปิดแล้วถ้าไม่ตกตบเราเรียกว่าไม่สำเร็จผล ยักษ์ โอ้มาจริง นั่นแหละท่านไม่ถึงว่าท่านคงจะเข้าใจว่าไม่ถึงว่าสัจจะไม่ตายก็คือสัจจะเพราะสัจจะเป็นความจริงความจริงเป็นจริงไม่ตาย โอ้กันเลย นะก็ไม่ถึงว่าแม่นางยักษ์มักกิมิ่งเมียของฐานเป็นคนที่โลภลาบาปหน้าร่างกรรมทำบาปร่างกรรมทำชั่วมากมาย นะ ลูกในท้องของนางไม่ถึงว่าเป็นเด็กที่มีบุญผาดวาสนาบุญญาธิการสูงส่ง และก็ต้องการที่จะให้แม่เข้าตื้อสัจจาธรรมาเท่านั้นเอง ให้เจ้านำธรรมาสัจจาเนี้ยไปบอกเหล่าแกเมียเมียตันจะโกรธทันทีเลยโอ้กันเลยก็วิเศษสิ ถ้ากันเอ็นทีต้องลาท่านอาจารย์แล้วนะอ่าโชคดี นะ เออกราบนมัสการลาท่านอาจารย์นะแม่นางนะข้าก็ลาก่อนนะขอโทษด้วยที่ทำให้แม่นางตกใจ ฉันเองไม่ยอมฟังท่านต่างหากละค่ะไม่ถือโทษโกรธท่านหรอก ลาก่อนทุกคนแล้วนะ เออลาก่อนแล้วขอจับมือด้วยเฮ้ยเฮ้ย จับแม่มือสักโกลกว้า นู่นแหละกุดก้อยลาวเลยกันลูก ตาตากฟ้าเข้าทั้งหมดโอ้เมจี้เลยอยู่อันนั้นโอ้นู่จี้ จี้ยังไล่โรไหมอ่ะยังไล่โรไปแล้ว เมจี้เต็มไปหมดแต่มันนั่นโอ้ <laughs> กองใจเมจี้เฮ้ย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  ป้า ไร ก็ไม่กองใจจี้ไปเลยจี้ ไอ้กับปลากับร่องมาใจก้าวแก่แล้วเนี่ยเนี่ยคนคนไทยลำกี้ปันเนี่ยเรื่องคนพูดจริง กับปลากับร่องมาใจโจ้ก้าวแก่แต่จริงเผื่อปลามาคนใจเออแหล่คนนำไว้ปลาเราไปนี่ยังแต่คนยิ่งเพ่เลยเออ คนใจมันก้าวแก่มันก็เสื้อโยนมันก็เสื้อควาวโย แต่กับเมจี้จอบนั่น เออเมจี้นั้นมาโยเบอร์เดยแล้วเบอร์อา ร่าแหล่บงตึงแต่มัน เวิงจริง กูไม่ไป แรงเลย อ่าพนังเจ้าภาวดีนะปักอยู่นี้ ได้โอกาสวันไหนนะ อาตมา พยายามนะตั้งปักพวกตั้งปักพวกพี่น้องลูกศิษย์ลูกหาเขาอาตมามากมายว่าช่วยเติบตีดาร้อยดาราให้กันนะเดี๋ยวกูคอยโตข้าปักพวก ยืมโดดรับตีที่กูไม่ได้มา เปิดตำไรเปรตไม่ชอบ มาตีดาร้อยดาราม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 าปักคนนี้ ปลานี้ตายกูไม่ต้องถึงกว่าว่า ต้องบัดไร โอละกันนั้นรังไปยา มาได้ในกาบา ก่อนได้พึงบาทบุญญา บาวาตารุสี เพราะอาจารย์ได้ไปเพื่อการี พอเป็นที่ประทุกและทุกเวลา แต่ยังกันถึงถึงเจ้าน้อยร้อยลูกแม่ โอ้อาณาแต่นาลูกอยู่ไหน และแม่ว่างใหญ่นักหนา เลิกไว้วิรุณละจ้ะ อ่อนไว้ตักดากระปาราคิรีไร อ่อนรำจัดจากไอ้ดังเมีย แม่ไอ้ดังเมีย เอ้ย เออพระน้อย เออนี่ไอ้เมือง พระมีข้าพร้อมด้วยลูกวิรุณละมุก เดินทางไปหาสัตว์ข้าไม่ได้ มันสามเดือนเข้าไปแล วนั่นแหละ ไปเหลวไหลอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ก็อยากจะทานจนน้ำลายไหลแล้วเนี่ย
ไอ้เราปนไหน ไอ้ยะ เหมือนกันยัดคนเมา นี่คนใจเรานักร้องจากบ้านหลังเดียวเราไปได้เมียเอิญเร็วๆหรือ อ้าวแปลก อันนี้คนเราได้สำเร็วเราออกจากบ้านกับกันว่า มาโยนไล่วันแล้วก็เม็ดรับบ้านต้องใช้เป็นไม้ อันนี้แม่ไม้มันอยากหมักวันนี้ อ่าต้องใช้ได้เมียเอิญเสียแล้วกันไม่แน่มาแม่
อะอะไรนะ มึงว่าอะไรนะ สามีกูไปมีเมียใหม่
อ่ะไปผมไปยอดอ่ะ นั่นแหละจะเข้าใจผิด
เอาละไว้นะอยากมักกีมิง พอตอนนี้ยังติ้ง วันนั้นยังมักกีมิงตอนนี้ยังติ้งเกลือก เมื่อกระรอนกระรักแต่ตายละได้ละจำ เธอหวยอ้วนครวนกริบอยู่ตุ้มปั๊ม ไม่ใจดำนักดอกว่าแต่ละลวง นั่งครอทานอาบดด้วย ก็มีอะไรบอกว่ารักอย่างนักหน่วง ไปจับปวดรวดเรากันถึงตรวง มาล่อลวงหลอกแล้วนี่เป็นการ ไปอาจแต่ไม่มาเอามา เราจะตาย ก็ไม่มีใครจะต้องการ เดี๋ยวถ้ามีถึงมาดูอาการ พอหน้าต้องการน้องรัก พ่อแม่มักกี้พี่ครับมาแล้วน้องอย่าร้องไห้ พี่ พี่
เอามาแล้วนะไอ้เจ นินตาเรื่องเดียวใจ